สวยๆจ้า คนขี้เหร่แต่ปลูกอะไรก็สวยอะ <laughs> หยอ <laughs> มีความสุขถึงเวลาตัดแล้วค่ะมาเห็นเขาสุกอีกแถบหนึ่งโชคดีนะแง้มไปดูชะแง้ไปดู นี่จ้ะ ถึงเวลาตัดแล้วค่ะ มามาตัดกล้วยหอมทองกันจ้ะ เดี๋ยววันนี้หาคนช่วยค่ะ หาคนช่วยค่ะ <laughs> ต้องรีบตัด โอ้ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไง ไปเดี๋ยวพามาดูจ้ะออกไม่ได้ ใหญ่กว่าถุงแป๊บนะคะ นี่จ้ะทุกคน ผลสุดท้ายต้อง ตัดกระสอบค่ะเอาออกไม่ได้ เพราะว่าผลเข้าใหญ่ ผลใหญ่แล้วโอ้โหเต็มเลยค่ะดูดิผล นี่ แล้วมีแตกด้วยนะคะเพราะว่าเขาไม่มีพื้นที่เขาเลยต้องแตกเดี๋ยวให้ดู โอ้โหร้อนยังกระซาวหน้าเลย เปิดนี่จ้ะ นี่ แตกไม่มีพื้นที่ โอ้ย สวยมากค่ะทุกคนดู นี่จ้ะ โอ้ยลูกใหญ่ นี่ ในมะโครไม่ถูกนะคะแบบเนี้ย ประมาณนี้หกหกสิบเจ็ดสิบค่ะ นี่แต่ถ้า สิบสี่ สิบสองสิบสี่ลูกขึ้นไปนี่ หวีละเก้าสิบก็มีนะคะ ที่มาทุกคน ตัดลงมาแล้วค่ะ สวยๆเลยค่ะนี่ผล สวยมาก เพราะว่าเอากระสอบห่อเนาะ แต่ครั้งหน้าคิดว่าต้องเอากระสอบใหญ่กว่านี้ค่ะเพราะว่าเขาเบียด แบบเขาดันเขาดันกระสอบเต็มที่เลยค่ะ ถึงขั้นแตกเลยอ่ะ อืมน่าเสียดาย นี่ ไปซื้อ หวีเท่าๆนี้นะคะไปซื้อไมโคร เจ็ดเจ็ดสิบห้าถึงแปด แปดสิบค่ะนี่บาท ไม่ใช่ถูกๆเลยนะ ตัวนี้โอ้โหสวย ได้เห็นผลผลิตตัวเองแล้วมันมีความสุขค่ะ นี่ กล้วยน้ำว้าก็ได้กินไปแล้ว สุกไล่เลี่ยกันมาก็คือ กล้วยหอมทองค่ะ นี่ เดี๋ยวจะให้เจ้าของบ้านเขาด้วยอ่าไม่ใช่เจ้าของบ้านเขาเรียกอะไรเจ้าของต้น ที่ไปขอเขาตอนเล็กๆมาปลูก ใช้ใช้ระยะเวลาการปลูกนานอยู่นะคะ น่าจะเกือบปีเนาะ น้ำว้าเหมือนกัน เพราะว่าเป็นต้นลูกไม่ใช่ต้นเอ่อต้น ต้นแม่ ไม่ใช่ต้นดั้งเดิมที่อยู่ ในที่แล้วเนาะจ้ะ นี่ อุ้ยสวยมากโทษนะคะอุ้ยชมเพลินเลยนี่จ้ะทุกคน ได้กินไปบ้างแล้วนะคะ กล้วยหอมทอง นี่จ้ะ ก็ให้เจ้าของต้นเขาด้วยเนาะตอนไปขอมาเป็นเบบี้ อร่อยค่ะอร่อยมากเลยแล้วผลสวย ที่ผลสวยนี่เราก็ต้องแบบว่า แมงวันทองมันเยอะเนาะจ้ะ ไม่ไม่ต้องอะไรยุ่งยากนะคะแค่กระสอบ กระสอบใบใหญ่ๆคลุมเขาค่ะแล้วก็เปิดท้ายให้ลมเข้า เขาจะได้ไม่อับ เวลาโดนแดดเนาะ แต่อย่าเอาสีดำนะคะถ้าสีดำเนี่ย ผลไม้เราอาจจะ ช้ำได้หรือว่า สุกเนาะเพราะว่าโดนแดด สีดำกับแดดมัน มันจัดจ้ะ เอาสีขาวหรือเอาเป็นแบบผ้าที่ไม่ละลายน้ำนะจ๊ะเวลาฝนตก คลุมเอาไว้ เนี่ย ไม่ให้แมงไม่ให้แมงวันทองเข้าไปเจาะจ้ะ อันนี้เป็นพลาสติกเลย แล้วก็ นี่จ้ะรูท้าย ก็จะบีบบีบให้เขาเล็กๆหน่อยเวลาอับแล้วชื้นน้ำเขาก็จะได้หยดเพราะว่าถ้าเปิดอาซาแมงวันทองก็ฉลาดเนาะ นี่จ้า ปลูกก็ได้กินนะคะ กินผลผลิตที่ตัวเองปลูกนี่มันอร่อยนะคะ <laughs>